สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันค่ะ วันนี้เขาไปประชุมกันหมด เมื่อคืนน่ะเรา จัดเอกสารประชุมจนดึกนะคะ เมื่อเช้าก็มาแต่เช้า6 โมงค่ะ เขาไปประชุมกันแล้ว คราวนี้ก็เฝ้ากองอยู่คนเดียวค่ะ คราวนี้ก็ 11 โมงกว่าแล้ว กินข้าวแล้ว หิวข้าว เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวนะ กินแต่กล้วยหอมไป กินกล้วยหอมหนึ่งลูก กล้วยหอมมีประโยชน์นะคะ กินเช้า ถ้าเรายังไม่กินข้าวกินกล้วยหอมหนึ่งลูกก็เพิ่มพลัง แล้วตอนกลางคืนก่อนนอนก็กินหนึ่งลูก เพราะว่า กล้วยหอมมาช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ จะ ไม่ให้เรามีปัญหาเรื่อง ริดสีดวงทวารป้องกันได้นะคะสำหรับคนที่ขับถ่ายยากอาจจะเสี่ยงนะ วันนี้ก็มีอะไรนี่มีวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นแล้วก็ผัด เห็ดออริจิ ออเรนจิ โอริจิ แล้วแต่จะเรียก ฮ่า หิวค่ะ แล้วถ้าขาดไม่ได้แตงกวาค่ะ วันนี้ไปซื้อที่ร้านค้ามานะคะ ใส่ถ้วยมาอย่างนี้เลย สองอย่าง แตงกวาต้องมีนะคะ เพราะว่า ต้องมีผัก ผักสดก็แตงกวานี่แหละ ในระหว่างมื้ออาหารแก้วจะต้อง มีผักสดมะเขือมั่งอะไรมั่ง แต่ที่ร้านค้ามันจะมี นี่ค่ะมีแตงกวาให้ มีน้ำพริกด้วยนะคะ แต่แก้ว ไม่อยากกินน้ำพริกกินมันแรง น้ำพริกกะปิมากินที่ทำงานนะมันฉุนเนาะ นี่ยำวุ้นเส้นค่ะ อร่อย ก็ทั้งกองมีผู้หญิงคนเดียวหนึ่งเดียวก็สวยที่สุดในกอง ในกองก็จะมีเด็กรุ่นหลาน หัวหน้ากองก็อายุน้อยกว่าแก้ว อายุน้อยกว่าแก้ว1 ปี ก็สวยที่สุดแล้วก็แก่ที่สุดในกองแล้วล่ะ กันยาหน้าก็เกษียณแล้ว นับถอยหลังเหลืออีก15 เดือน เกษียณแล้วก็จะได้เที่ยวเต็มที่แล้วล่ะ เป็นคนชอบเที่ยว เฝ้ากองอยู่คนเดียวค่ะ เดี๋ยวเขามีหนังสือมาไม่มีใครรับนะ เห็ดอร่อยมีประโยชน์นะคะ คนอยู่ต่างจังหวัดช่วงนี้เห็ดกำลังขึ้น เห็ดละโงก เห็ดดิน เห็ดถอบ เห็ดเผาะ สารพัดเห็ดเนาะ เห็ดลม เห็ดลมหรือเห็ดกระด้าง แกงอร่อย แต่อยู่กรุงเทพไม่ได้กิน ก็กินเห็ด ออริจิ เห็ด อะไรนางลม เห็ดนางฟ้า เห็ดฟางไปนะคะ น้องที่ทำงานก็ติดโควิด กองอื่นเขาติดกันนานแล้ว เป็นเดือนแล้วเราก็ต้องคาดแมส มีน้องในกองเลยเป็น ลาหยุดไปแล้ว2 วัน แต่วันนี้ มันมีงานด่วนงานประชุมเขาจะต้องมา เขาเก่งระบบ เขาจะต้องมาเซตระบบ คอมพิวเตอร์เขาก็เลยต้องมา เขาก็บอกเมื่อเช้าเขารีบบอกเลยป้าแก้วใส่แมสเลยนะผมยังแย่อยู่ไอมากเลยเจ็บคอ ป้าก็ลืมเอาแมสมาด้วยป้าก็เลยไปขอหัวหน้ามา ก็ต้องใส่แมสตอนนี้เฝ้ากองอยู่คนเดียวก็เปิดได้กินข้าวก่อน เดี๋ยวเขาเลิกประชุมกลับมาต้องใส่แมส หายใจลำบากไม่อยากใส่แมสป้าก็ไม่อยากจะเป็นเพราะถ้าป้าติดแล้วต้องเอาไปติดแม่ แม่อายุ83แล้ว ถึงเขาจะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วแต่ มันก็น่าเบื่อนะคะพอมันเป็นแล้วมันก็ไม่สบายอ่ะ ไม่สบายตัวปวดหัว บางคนก็เป็นไข้แพ้มากที่สำคัญคือมันเจ็บคอและมันไอนี่แหละ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไม่มีแครอทด้วย เห็ดค่ะ เห็ดให้ดูชัดๆว่าเห็ด แครอท <laughs> ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามใน Facebook ด้วยนะคะ บ้านฟ้าใช่ไหม เขาเรียก ชื่อเดียวนี้ ชื่อเดียวกันเลย ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่ออรุณกมลนรสิงห์ ARWN GAMON NORASING นะคะ ใน TikTok ก็แก้ว787ค่ะ พิมพ์ภาษาไทยก็ได้แก้วเลย สระแอกอไก่ไม้โทวอแหวนนะคะ แล้วก็787ค่ะ บ้านดำนะ TikTok ยำวุ้นเส้น เขาใส่กุ้งแห้งตัวเล็กๆด้วย มีถั่วลิสงด้วย